สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เกิดอะไรขึ้นหนุ่มกรรชัย เกิดมาไม่เคยฟ้องใคร เตรียมฟ้องเคสแรก เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรที่มากความสามารถ และได้หมดความอดทน จึงจ่อฟ้องอีกรายสำหรับพิธีกรชื่อดัง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ที่ได้ออกมาลั่นว่า เคสนี้อาจเป็นเคสแรก ที่เจ้าตัวดำเนินคดี หลังโดนคลินิกแพทย์แห่งหนึ่ง อ้างชื่อประกอบข้อมูล เรื่องหินศิลาวิเศษ รักษาได้ทุกอย่าง จนมีคนสูญเงินรายสูญเงิน หลายล้านบาท โดยหมอคนนี้ได้อ้างว่าได้รับการติดต่อจากหนุ่มกรรชัย หากรักษาให้หายดี10 คน จะให้มาออกรายการโหนกระแส งานนี้พิธีกรคนดังได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ว่า ตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะ ไม่เคยไปแจ้งความ เคสนี้อาจเป็นเคสแรก เพราะอันนี้อ้างชื่อที่ผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วทำให้คนอื่นเชื่อ เพราะฉะนั้นเอาชื่อผมไปอ้างแบบนี้ คือมันไม่ใช่การรักษาสิทธิ์ตัวผมแล้ว มันควรที่จะรักษาสิทธิ์คนอื่นด้วย ตอนนี้ผมมีการปรึกษากับทางทนายแล้ว เดี๋ยวคงจะต้องมีการดำเนินการเหมือนกัน ผมไม่เคยเลยนะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลยนะ เพราะมันไม่ถูก เรารู้จักกันตอนไหน และเรื่องแบบนี้ผมไม่ทำอยู่แล้ว เอามาออกและรักษาได้ด้วยหินอันนี้มันไม่ใช่10 คนจะให้มาออกรายการ แล้วบอกว่าเขาตามงานอยู่คำว่าเขาคือใคร คือผมนะ เหมือนเป็นเจ้าของคลินิกเลย งั้นผมต้องเอามาให้คุณบ้างแล้ว อันนี้ทำให้คนอื่นเขาเชื่อ เอาชื่อไปอ้าง คนอื่นเขาไม่เกี่ยวด้วย ไม่ต้องหลายคนหรอก แค่คนเดียวที่ไปเชื่อว่า ผมมีส่วนไปพูดคุยกับทางนี้ และเขาเชื่อไปอย่างนั้น แล้วก็ไปรักษา อันนี้ผมกับเขายืนยันไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือถ้าอยากรู้จัก แวะมาที่โหนกระแสได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะ มาคุยอาจจะมีตำรวจมาหา ผมไม่รู้นะ บอกไว้ก่อน